เอาวะเจอลุคว่าแกร่งที่สุดนะครับกอและที่ 63 ของประเทศไทยนะ ของเราได้อิเคกามิที่ 2 ของอินโดนีเซียมานะครับเซตเขาเก่งนะ อันนี้คือมีกอและนะครับ มีซากุเรงิแล้วลุคาว่านะลุคาว่ายิงรัวๆนะครับ ซากุเก็บบอลนะกอและสกรีนนะครับ เซตนี้เคยลองเล่นแล้วนะเก่งครับ ขอบคุณที่ติดตามครับ <laughs> โลน3แต้มกับลุคาว่า3แต้ม มองเกมขาดมากเลยสันติสุข อยากเห็นวีแคทเดี๋ยวรอ ว่างหลายๆวันกันนะ ถ้าเกิดเห็นประมาณนั้นนะน่าจะพี่น่าจะตกงานอยู่นะตอนนั้น <laughs> น่าจะเล่นเกมทั้งวันอะไรประมาณนี้ แต่ตอนนี้คงไม่ได้นะครับ
あんにゃろ。
ถ้าพี่ขึ้นแกร่งที่สุดคือช่วงนั้นน่าจะตกงานเป็นเดือน <laughs> เป็นเดือนขึ้นไปนะ ซากุสไลด์แต่ไม่ได้ลูก พี่เป็นบอย คนไม่ใช่เมนซากุจะเข้าใจดีนะ เสียดาย อาวาอิเคกามิ rebound ได้นะครับ เกมเปลี่ยนนะแบบนี้ อ้าว แล้วเขาไม่นัดตบ1ตบ2กัน มองแบบขาดเลยจริง สวยครับ เฮ้ยอิเคกามิยังเถื่อนนะ ยืนมองหน้าแล้วค่อยดังด้วย
あんにゃろ。
มาดิครับ กลัวปะล่ะ
どうだ、また決めたぜ。
ผมลิงเมื่อกี้ โอ้ยลิงเมื่อกี้ถ้าเกิดว่าดังรัวๆนะพี่เก็บบอลให้ได้นะ เป็นพี่พี่ชอบเลยนะ มีคนเก็บบอลให้อ่ะ คือเปิดเกมมาบอกว่าเก็บบอลให้หน่อย พี่จัดตัวเก็บบอลเลยนะ พี่กะว่าเดี๋ยวเราดังรัวๆ พี่รอเก็บบอลอย่างเดียวนะครับ ดังพลาดไม่เป็นไรนะ พี่เก็บบอลให้ พี่ชอบเลยอ่ะ
どうだ、また決めたぜ。
อายุ32ตกงานกินเหล้า พี่ตกยากก็เด็กพี่อายุ37 38แล้วอะตกงานตอนนี้ก็ <laughs> เรื่องใหญ่เลยนะ
俺こそスーパールーキーだ。
ตกงาน
落ち着け。
ถ้าใครตกงานกินเหล้านี่คือ
パス。
ตกงานแล้วเงินก็น้อยนะ กินเหล้าอีกจบเลยนะ โดนดิครับ โดนดิครับ ถ้าเยอะก็โดนดิครับ ยังไง โดนดิ เซนเตอร์โหดเกิน ตะกุสักหน่อยปะล่ะ เพื่อนโดนกันเยอะแล้ว
あんにゃろ。
นี่ไง นี่ไง อีเคอย่างเถื่อนอะ แกร่งที่สุดก็ไม่ไหวนะ เจอแบบนี้โหดมากนะครับ เอาบอลไปก่อนเดี๋ยวเกมมันจะไม่สูสีนะ
ベストポジション。
甘いな。
โอเคนะเกมมันจะได้ตึงนะครับ <laughs> เพื่อนโกรธขอโทษ <laughs> ขอโทษครับเพื่อน มันพลาดจริงๆอะนายส่งเองแล้วกัน โคตรสวย
どうだ、また決めたぜ。
ใครตกงานอยากกินเหล้าแล้วเดี๋ยวตังค์ไม่มีนะครับเก็บตังค์ไว้ทำธุรกิจนะ สกรีนรัวๆเอา ฉันพลาดเองไม่เป็นไรเดี๋ยวก็ชิน
てめえ。
3แต้มโชว์ไป2 แต้มเหยียบเส้นนะอันนี้
どうだ、また決めたぜ。
เสียดายไม่ได้3แต้ม เอาเหรอลูกว่ายืนมองหน้า เติมเกมก็ตังไม่มีใช่เลย โอ้โหสับมือไม่ลง ลงๆเน้นๆไป ต้องงาน
どうだ、見たか。
เปสาวก็ไม่มีตังค์เปสาวโหลตกงานไปเปสาวอีก เกิน
俺は
โดนเลยครับ
容赦するなよ。
จูนันติเกอร์เดี๋ยววะ เฮ้ยอีเคกามิโชว์ skill ไป <laughs> โชว์ skill ไปนะไม่เป็นไรนะครับเขาเล่นดีเขาจะยิงพลาดกี่ลูกก็ได้นะ
どうだ、見たか。
สวยครับ จัดไปดิครับแตกหนึ่งเรารีบเกินไปป่ะวะ
野郎。
<laughs> เราน่าจะรีบเกินไปในช็อตเมื่อกี้ ตกงานไปลงอ่างต้องงาน คนจริงนะนี่
恐ろしいやつ。
โอ้โหจ่ายไม่ได้อะมันติดกอแล้ว ขอโทษครับเพื่อนๆ <laughs> เขาดังไม่ลงว่ะ เขาดังไม่ลงนะ
ナイスパス。
จัดไป
俺こそスーパールーキーだ。
ลูกเขาว่าลูกเขาว่า ลูกว่าไม่กล้าเล่นเลยนะเจออิเคกามิปิดเล่นโคตรดีนะอิเคกามิเรา
ナイスパス。
<laughs> หลอกเราไม่ดังอะ เล่นช้าได้นะครับเรามีติ
ナイスパス。王者海南をなめんな。
อันนี้คือถ่วงเวลาให้ถึงที่สุด
どうだ、また決めたぜ。
มีอีกอันตินะครับถ่วงได้อีกอันเอ้ย ลูกเขาว่านายทำอะไร <laughs> นายเดินไปยิงเลยเหรอ
絶対か天才。容赦するなよ。
เสียอันติจูน
俺が制す。
見てやがれ。
เฮ้ย อิเคกามิได้ทุกอย่าง โหดเกิน
俺頂点
โอ้โหขาดว่ะ
同じ仕事をする。
มีเพื่อนแล้วว่ะเฮ้ยชอบชอบชอบ กดหัวใจ
まぐれがあるか。
ไม่ทัน กดหัวใจให้อิเคกามิก่อนเรามีเพื่อนนะส่งบอลให้ก่อนแล้ว
この一本じっくり。リバウンド王桜木。
อิเคกามิ ขึ้นโล่งๆไม่ลงนะเมื่อกี้เขายิงติดสีแดงยิงลง ระบบเกมเป็นอะไรครับฮัลโหล ยิงโล่งๆไม่ลงแต่ดังไม่ลงหัวร้อนกว่าใช่เลยครับ ดูลิงพี่แล้วมิสิ ผมแม่นขึ้น แม่นขึ้นเฉย ดูลิงแล้วมิสิยิงแม่นขึ้นนะครับอันนี้ ไม่รู้ได้เทคนิคอะไรไปนะ เฮ้ยเราอยู่ที่697แล้วว่า ถ้าได้เล่นอย่างนี้อีกสักวันสองวันนะที่200อันดับแรกน่าจะมาขอบคุณที่ติดตามครับ